สบายดีพี่น้องช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับยืนหนึ่งครับพี่น้อง ช่องยืนหนึ่งไปใช้ครับมื้อนี้ครับ
คุณคุณ มื้อนี้ไปบางปูครับ
บ่ได้ไปนำบ่ครับ
กับผมสิไปลัดอยู่ท่าพระคือเก่าล่ะครับ
อะไรนะ
เอารถรถก็สิบ่เข้าหลุมหรือรึจั่งใด
โอ้ยผมไม่ไปรับนะครับผมไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะครับบอกไว้ก่อน คุณโทรหาผมผมไม่รับครับแบตหมด
แบตหมดเหรอ โอ้คุณจิวดล
วันนี้อาจารย์ไม่ได้ไปด้วยครับอาจารย์นักดนตรีไม่ได้ไปด้วย ครับ วันนี้อาจารย์นักดนตรีมีรถส่วนตัวมารับครับพี่น้อง พ่อครับกินข้าวยังครับนี่
กินข้าวกับซอส
บาดมาไล่กับบ่ได้คือเขา
อืมกินทั้งที่แล้วลูก
นี่ล่ะก็กินแบบนี้ล่ะบ่มีเงินมีหยังเนาะ
โอ้ย
มาลัยก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้จั่งซี้
กินข้าวก็ซอส เอาปลาแดกบ่ครับ แดกบองครับ
น้องเกี่ยวลูกละกินที่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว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 เอียงวะ
ไปยังที่ไหนไปมาถอด
อืม
พ่อ ซื้อโจ๊กไหมคะ โจ๊กละยี่สิบ เอามาสุดโจ๊กปะ กูจะไปหาไทย เขากินเขาอยู่เขาจะเสียอะไรอะไร
นั่งอยู่ซื่อ
น้องเขาขายโจ๊กพ่อเขาเก่ง
เอาคนขับไปเสร็จแล้วคนขับ พูดเนี่ยวุ่นมาแล้ว
ไม่งั้นป้องกันเจ้าเลย
บักลาเอ้ย รอขึ้นรถลูกเอ้ย
ไปยังลูกไปยังแม่
เดือดเดือด
ห่วงข้างงงง เขาไม่ได้เป็นลูกเขาเป็นลาบ
นี่นี่นี่เธอ
บอกเขาบอกเขาบอกไป
ไปจอดที่ไสครับนี่ครับ
อ๋อเดินคนละเส้นทางครับ
น้ำมันก็ได้หลายแล้วว่าน้ำมันวะ
อะไรล่ะ
นี่ดิเต็มถังเลยมื้อนี้
อย่าผมนี่นี่รถไป
บ่าวเอกเดียวได้ว่า สี่พัน กว่านี่ท่านโดดได้ สามพันแปดร้อย นึงได้หน่อยก็มัวมื้อนี้วะ
โอ้ยไปไกลๆเนาะ วันนาเติมเอาไปไกลๆซ้ำนี่
ไหน
เอ้ยให้
คิดว่า บรรยากาศบ้านนอกเขาไปหากินลาบงวนหนองบัวลำพูพุ่นเหรอ
เท่าพ่อน่ะแล้วว่าไอ้น้องงัวเราหากระต้มน้องงัวเรามา เอาพ่ออะไรนะ
เฮ้ยไปซื้อเนื้อมาลาบไหม
พ่อสอไหม
เอก เอก
พ่อสอแล้วว่าเขาต้มน้องงัวหาเราแล้ว
อยู่ไหนอยู่บ้านเจ้าภาพอ่ะ
เออ บ้านบ้าน เรา
เอ็ก
เขาอ่ะ
บ่รู้คือกันอันนั้นบ่รู้
อาจารย์นี่ครับอาจารย์ตีนไปรถตู้ครับรถตู้ส่วนตัว
แต่รู้แต่ว่านามสกุลน่ะคน
วี ไอ พี ครับ
พอสอนที่เราครับพี่ครับมาน้ำกลนแล้วว่า เราน้องงัวอยู่นั่นแหละแล้วแบบ เดินไปเราเอิญผมนำด้วยน้องงัวมา
มันก็ใกล้กว่ามือเขามาจากอุทุมพรมื้อนั้นอยู่ ย่างซ่ากับบ่เกินสองทุ่มล่ะ
โอ้ คือสาเลย
เอาก็ยังว่าย่างซ่า
คือสาเลย
ย่างซ่าเด้อ
สี่โมงแรงก็หอดแล้วผมเนี่ย
เฮ้ยไปบ้านสวนมาดิ
ฮะ
เขาบ้านสวนปะ
แม่
ไปบ่อสวนเลย
แม่แม่
มองทางโค้งอ่ะ
เออแม่มันมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาน่ะ
มันทางโค้งสิได้อีก
ฮะ มงโค้งเลยนี่ก่อนหอดน้องเลยก่อนเขาน้องเคียนี่ไหม
เออ
เลยบางน้อยไปเนี่ย
เลยบางหน่อยก่อนเขาน้องเคียนี่
เขาวะดิเขาวะ
เขา
มันมีทางออกอยู่ล้อล้อหน้าบ้านสวนเลยบ่เลียบ่ต้องแล่นทางขนานไปก็ได้
อืม
ไปตัดเขาจ้อๆเลย
อืม
เขาวะดิ
จอดจอดร้านแรกเลยเด้ เลี้ยวเข้าไปจอดร้านแรกเลย
อืม
บ่หาร้านแรกมันเต็มกันเลยไปจอดร้านสองก็ได้
โอ้ยร้านแรกนี่ละ
บ่ร้านสองมันสะดวกกว่าเลย
นี่เขาปตทป่ะนี่
เขา
เอาเอา
เขาตัวห้าได้จักร้อยได้เฮ็ดได้
อืม เพราะ
บ่ได้จักร้อยก็ได้กินของฟรีด้วย
เพราะแม่นเพราะว่าฝั่งนั้นมันแต่มันใกล้อยู่แล้วมันเห็นอยู่ดีอยู่มองนี่ อันนี้อันนี้ไปเอาอยู่ป้อมมองเก่าเก่าหน่อยขวามือ โอ้ยกาแฟ
โอ้ยร้านบ้านสวนสองน่ะรู้จักอยู่บ้านเอาอ่ะ
ไปบุ้งหูเลยไปไปไปโดนเลย
มันก็สิอยู่บ้านเก่าด้วยออฟฟิศมันน่ะ
อย่างเดียวเขายันมันใหญ่ดิ โทรไปถามแบบ พี่นั่นแหละว่า เดี๋ยวเก่าแล้วมันมาพูดไปเขาแทนท้ายกัน
ชมบรรยากาศพี่น้อง ที่เก็บเวลาแล้ว เราจะได้เดินทาง นี่ก็ได้ครับได้เดินทางพี่น้อง บ๊ายบาย วันนี้รถเราโล่งครับพี่น้อง รถรถเรามีมีไม่ถึงห้าคนมั้ง <laughs> ไปอาจารย์ดนตรีไปแล้วครับพี่น้อง นั่ง เออ เดินทางไปที่เราจะไปโดมนะครับพี่น้องเราจะไปโดมแค่คันเดียวนะครับ ไปทาอาจารย์นักดนตรีที่โดมครับ พอดีได้ล้างรถล้างล่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับแล้วก็ เคลียร์เสื้อซอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินทางมัน เก้าโมงกว่าครับพี่น้อง เดินทางเก้าโมงกว่า เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็นั่งกินข้าวพี่น้องมีปลา คนก็ไปนอน ปลาดปลาด ตัวไหนวันนี้
โอ้ยเมื่อยยัง
พี่น้องเขาก็จะ เป็น
อันไหน พอที่เด
อยากไปหากินข้าว
ยังไปซอยเนื้อบ่
มีบ่
ใช้เป็นไหม
บ่
ใช่เป็นสิ
ให้เลือกเอา
หูฟัง
เบ็ดเบิดว่าวะ
หูฟังไรสาย
โอ้ยบ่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 มัก
มันสำบายเด้
กูกูอยากได้แต่ปลานั่นปลาปลาไว้ใส่ไปหามาเบิ่งกิน
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงจะไปหาปลาให้กิน
ไปอาทิตย์วาน
ที่เขามีป่าอยู่
พากันเอาไว้ใส่ว่าสิกิน
ไปอาทิตย์
ไปหาเบิ่งเลยบ่รู้ไปลองลองไว้สิโดนไป
แล้วบาดเนี่ย
ไปหา
เสียแล้วไปทาง
ผู้หนึงไผเอาเขามาแล้วอันนี้ครับอันนี้ผมมีซอสเขาเขากับซอสได้มาหั่นพวงอะไร
ผมไปที่เขามาไปที่ป่าเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นมีนั่นป่าอยู่
แต่ว่ามีป่า
มีปลาแล้วมาเห็นบักโดนมาหาบ่เห็นสดมาหาสอบบ่เห็นผู้ใดเอาขี่กระม้อยลักมาขี่กระไม้ลักไปตัวเท่าไหร่ปุ๊
เพิ่นว่าอั่นป่าไป
ลักก่อนป่า
เออลักแล้วคนลักแล้วกินเนาะ
ไม่กินเนาะ
ไปย่างเขามากินกับป่าเด้
มีแต่กล้วยแล้วอยู่หน้ารถ
โอ้ยอย่าว่า